สวัสดีครับอยู่กับรายการ Jay the Ninja Cast Gaming อยู่ผม Jay the Ninja นะวันนี้ผมก็จะมา cast เกม Mortal Kombat ภาคเก้า เอ้ยภาคเก้าแล้ว มา วันนี้ก็มาตอนนี้โหมด Ladder นะครับ หลังจาก part ที่เราใช้ Cyber Sub-Zero แล้วเราก็ไม่เข้าใจเนื้อเรื่องหลังของมันเลย ฉะนั้นวันนี้เราจะเล่นเป็นใครดีวะ แชงซุงดีไหม หรือว่าจะเป็น Freddy Krueger หรือว่าไม่ก็เป็นนี่นี่ งงอยู่เนี่ย แม่งเอ้ยเลือกยากชิบหาย โอ้เป็นใครดีวะ เป็นใครดีวะ คิดไม่ออกอ่ะ ไม่ไม่ค่อยอยากจะเป็นเท่าไหร่อ่ะ Kabal แล้วกัน
Kabal.
Kabal คิดไม่ออกฮะ เป็น Kabal ก็ได้ มาเราได้ดูเนื้อเรื่องของเขา โอ้ยเจอตัวเอง เฮ้ยชิบหายเจอเคโนเคโนแม่งโหดอยู่ด้วย เพื่อนเก่า Kabal เลยนะครับ พุชพุชอย่างเร็วอ่ะ ฟึบ Let's see what you made of ยึงตึง Let's show no mercy เดี๋ยวขอดู stage fatality ของมันก่อนเลยอย่างแรก ไหนเว้ยลงลงสองไว้ง่ายเลยแบบนี้
Fight.
เอ้า โดนด่าเฉยเลยแค่ cast เกม เอ้ย ไป อือ ปิดประตูไปดิ ก็อุ้ย โอ้ยังยังยัง ปิดประตูไปดิ เอ้ยเอ้ย แล้วก็ อืมอืมปิดประตูไป อ๋อ นี่ เรียบร้อยครับ
Kabal wins.
ตายเรียบร้อย เออ เป็นไง เฮ้ย แต่ Kabal ใช้เฟส stage ไม่ค่อยยากเท่าไหร่มาไคโนไคโนคานอคานอคานอครับโจ๊กมาเลย วับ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  Let's see what you made of
Round fight.
มาเลยเว้ย เฮ้ย โอ้เรายังไม่มี combo ครับ อุ้ย โอ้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  บอกแล้วเคโนมันโหด ดูดิ แม่งบล็อกได้อีกแล้วเนี่ย เอ้ย โอ้โห มันบล็อกได้ทันเวลาจริงๆ นี่ โอ้ combo ไป โอ้ย เกลียดท่าหมุนของมันวะ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ย หักขาเลย สับวอ แล้วก็มีท่าตอนสุดท้าย ปุ้ม เอาไม่ตายว่ะ เอ้ย แล้วก็ โอเค เรียบร้อย ดู stage fatality นะ เช็คอะไรวะ ช่างมัน ขวา ขวาซ้าย ขวาซ้ายสี่ เย้ พุช เออ เวิร์บ ไม้เบสบอลเลยเออโอ้โหหัวแม่งอยู่นี่ เออหัวเคโน่หัวเพื่อนมึงเลยนะไว้นั่นน่ะ อะไรเนี่ยโอ้โหสโมก ไม่ใช่สโมกดิ Kabal โอ้โหถ้าจำผิดตลอด มันเป่าควันเหมือนกัน อ้าวเจอตัวเองซะแล้ว Kabal กับ Kabal มาแล้ว
Let's see what you're made of.
มาดูที่ว่านายทำจากอะไร
One.
หุย กางเกงกางเกงโอ้โหย เอาคืนบ้างเลยท่าแรกใช่ไหมนี่ นี่ไงล่ะเฮา เอาใครชนะเอาเราได้อะ โอ้ย โอ้ยโอ้โห ทีบเลยเอาใครได้เอามันได้โอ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 ้ยกอด นี่ไงเรา โอ้ย เรียบร้อยครับ มาดูท่าที่สองกันเถอะ ทำไมอะขอแคสไม่ได้ใช่ไม่ได้ใช่ไหม ลงลงขวาซ้ายหก
จะเล่นอย่างนี้อย่างนี้
ลงลงขวาซ้ายเรียบร้อย
มาว่ายังไง ว่าอาทิตย์นั้นน่ะให้เล่น
เอ้ย
อาทิตย์นี้ให้ดู
อ้าว
มันพูดยังไง
มามาเจแคสอยู่อ๋อให้เสียงมามาเข้าไปด้วยใช่ไหม ก็ฟังเสียงแม่ผมไปแล้วกันนะครับไม่เป็นไร เออ fatality
เสียงดัง ลั่น
มาแล้วสโมก โหวิ่งมาซะเร็วมามามาสโมกดูซิใครเร็วกว่ากันมาเอ้ยโอ้โหมันปา ปา เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยจะไปไหนจะไปไหนมา จับเลย นี่ไง เออ โอ้โหไม่ทัน เฮ้ยอย่าบล็อกเด็กโอ้โอ้โหมันอโบจิซ่าอโบจิซ่าเหรอ โอ้ยโอ้ยมัน teleport โอ้ย เดี๋ยวก่อนเด็กเฮ้ยไอ้ท่าปลา อุ้ย เฮ้ย what the hell โอ้โหมันใช้อีกแล้วอ้อย เดี๋ยวก่อนเด็กไอ้ท่านั้นทำไงวะ อืมเอาคืน เอาคืนเออ โอ้ยแล้วก็ไป นี่ไงเราเอ้ย เอ้ย ล็อกล็อกอัดขึ้นฟ้า โอ้ยเอ้ย อ้าว เฮ้ยเดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิ เอา กดถูกกันนี่หว่าเอาสลบเลย
Kabal wins.
เฮ้ยผมกดถูกกันแล้วทำไมผิดเฉยเลย เดี๋ยวดิ มาเดี๋ยวไปเคนชิอ๋อเคนชิก็มีนะครับ แล้วกูกดถูกกันนี่หว่าลงลงสองแล้วกูผิดตรงไหนวะ เอา
Round one. Fight!
มาเลยเคนจิ อะไรแล้วอุ้ยโอ้โอ้โอ้ เคนจิแม่งโคตรโหดอ่ะโอ้ อะไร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 ฮะ เอ้ยถ้าไอ้นี่มันทำไงวะ อ๋อ โอ้ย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 โอ้โห ไปเลยไป ไม่ไหวว่ะยากเกินโอ้ยโอ้ย นี่ก็โดนในที่สุดก็โดน เสือก ไป เอ้าโอ้ยมันบั๊ก เอ้ยเอ้ยไอ้นี่แม่งโหดจริง ดูดิแม่งบล็อกได้อะโอ้โหตายเลย
Kenshi wins.
โอ้ยเคนจิเอ้ย โหเลือดเต็มหน้าเลย โหยมันบล็อกท่าท่าวิ่งได้ถ้ามันบล็อกท่าวิ่งได้ก็จบเฮแล้วเนี่ย ยิงเลย เฮ้ยเฮ้ยหยุดหยุดหยุดก่อน โอ้ย โอ้ยโอ้ยโหดอ่ะ หยุดได้ละ เฮ้ยเคนจิเป็นตัวที่โหด เนี่ยโอ้โหมันบล็อกได้อีกแล้วเนี่ย โอ้ยเราจับมันไม่ได้เลย เอ้ยไป อย่าอย่าอย่า เอ้ย ไม่โอ้โหย
Kenshi
เราเป็นเกมเราเป็นคนที่เล่นเกมกากมากมากเลย เคนจิขนาดเลือดแม่งเหลือนิดเดียวแม่งเรายังแพ้อะนะต้องต้องเล่นท่าระยะประชิดแล้วเอ้ยเดี๋ยวแม่งก็นั่นไงกูว่าแล้วแม่งต้องอัปเปอร์คัตกู เดี๋ยวเอ้ย ดูดิเชี่ยมีแต่ท่าเนี้ย เอาไงไป โหแหละอืมไป Kabal Kabal โอ้ยโอ้ยโอ้ย หยุดหยุดได้แล้ว โอเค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 หมดแล้วเหรอ โอ้หมดซะไวเลยโอ้โหเอ้ยยังเล่นไม่จบเลยเอ้ย โอ้ยเอาไป เอาไปเอาไปเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอ้าวโง่เขาซะแล้วอ๋อ เฮ้ยโอ้โหมันฉลาดว่ะ เฮ้ยเคนจิมันฉลาดจริง ไปเคนจิ ไป เออจมน้ำไปซะ เออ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 โอ้โห เป็นไงล่ะตัวหายไปเลยโอ้โหกระดูกเคนจินี่มันน่ากลัวจริงๆ
Fatality.
โอ้ fatality โอ้ stage ทำไมครั้งนี้ stage มันมาเยอะจัง ต่อไป โอเคครั้งนี้เป็น stage แล้ว เอาหมดแล้วเหรอออกก่อนออกก่อนออกไปก่อนออกไปก่อน เดี๋ยวนี้นะครับก็ต้องได้ยินเสียงพ่อแม่ผมพูดอย่างนี้แหละ ไม่ค่อยอยากเท่าไหร่ มาเอาเอาเอาโอ้โหโอ้โหโอ้โหหมดเลย โอ้ยมันเอาอินตาแล่ โอ้ย เฮ้ยทำไมมันโหดจังวะ โอ้ยคิตานะโหดว่ะ ตัวนี้แม่งโหดชิบหายเลย เป็นไงดิ้นเลย โอ้ยหยุดหยุด เฮ้ย โอ้ยมันบล็อกได้ตลอดเลย ไปนี่ โอเค โอ้ย โอ้ยหลบได้อีกแล้ว เฮ้ยจับ ไป โอ้ยโอ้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 ย เดี๋ยว ลืมไอ้นี่หมดแล้ว ลง ลงลงขวาซ้ายหก มาแล้วปาชเฮ้ยเหี้ยมีแมลงสาบด้วยว่ะข้างหลัง เออเห็นไส้ทีเดียว สุดเลยเออ โอ้
Kabal win.
Kabal แม่งทำเท่ Kabal แม่งทำเท่
Fatality.
Kabal Kabal ทำเท่มามาไซเบอร์ละไซเบอร์ งงกับไซเบอร์มากเลยคราวนั้น ดูดิแม่ว่ากลายเป็น Shao Kahn คนใหม่ ปึ๊บแน่ซีบาจูเมเด อ
Round one. Fight!
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิ โอ้ย โอ้ยมันใช้ท่าลื่น เดี๋ยว โอ้ย เฮ้ยอย่ามายุ่งกับกูเด้อ โว้ย โอ้ย เอ้า อ๋อลืมไปว่ามันบล็อกได้ถ้าไม่ตายของไอ้เนี่ยแม่งบล็อกง่ายมาก โอ้ย เดี๋ยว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  โอ้โหโอ้โห แม่งโหด แม่งเราแพ้ว่ะด่านนี้เราแพ้อ้าวชนะว่ะ อ่ะท่าแรกทำไง ขวาซ้ายขวาซ้ายสี่ มาแล้วปืช ปืบเตะ หันคอชึก ตาย คือ ย่อ ซับซะคาบอล win
Kabal wins.
fatality
Fatality.
โหพลาด fatality อันหนึ่ง เล่เจอใครอภิไตซื้อแล้วเหรอ อาเชียไตซื้อ แช่งซุงอยากเล่นนะแต่แม่งเล่นยาก ผมยังไม่รู้วิธีในการแปลงร่างเป็นตัวอื่นเลย
Round one. Fight!
เนี่ยกูก็จะแพ้ไอ้ทะ โอ้โห ไล่มามูจักก้าอะไรโอ้ย หัวโอ้โอ้โหโอ้โหไม่ไหวว่ะ เอ้ยไป โอ้ยอย่าละ โอ้ยชิบหายชีว่าโอ้ย
Finish him.
โอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้ยมันมันตีแรงจังวะ ใส่ซื้ออะไรของ
Shang Tsung wins.
เนี่ยคือวิญญาณเรานะครับไอ้สีเขียวๆเนี่ยคือวิญญาณของ Kabal แฉงสูงเอ้ยแม่งเก่งว่ะ เวิร์บ Let's see what you made of อ๋อเดินไป Kabal เลย
Round one. Fight!
นั่นไงว่าแล้วจะโดดทีแม่งต้องใช้ท่านี้ เฮ้ย โอ้โหแม่งโหดเว้ย โอ้ย โอ้ยเชี่ยเป็นเป็น Kabal โหดกับเราอีกว่ะ คือเล่นเป็นแชงซองแม่งโหดชิบหายเลยมารอรอรอโอ้ย กูยอมแพ้อ่ะแป๊บนึง ไม่ไหวว่ะยากเกิน นั่นไง มาเลย เอ้าโอ้ยแม่งบล็อกทันได้ไงวะ คือไอ้ไอ้ท่าอาชีไต่ซื้อเนี่ยแม่งโคตรยากเลยเชี่ยแพ้อีกแล้ว โอ้ยทำไมไม่ชนะแชงซังสักทีเลยหมดอ่ะ โอ้โหแล้วทำไมเออแม็กกูเล่นรอบเดียวผ่านวะ ทำไมเล่นอย่างงี้แม่งไม่เคยจะผ่านเลย
Fight!
นั่นไงอะไรเล่า เฮ้ย โอ้ยไม่เอามันท่าจับอีกแล้ว โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยผมจับมันไม่ได้เลย โอ้ยแหลก ต้องจับมันอย่างเดียวแล้วมา เฮ้ยต้องจับมันอย่างเดียวแล้วว่ะ เฮ้ยเอาไงกูกูสู้กับมึงได้จับอ่ะเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวมาดิ มามามึงสู้เหรอมึงตอนเป็นสกอร์เปียนมันก็จับกูอย่างเดียวโอ้ยเหี้ย โอ้ยเหี้ยแม่ง เฮ้ยจับอืมไป ไม่ โอ้โหมันรู้ว่าเราต้องทำอะไรมันเลยรู้ รู้แผนเราอะ
Shang Tsung wins.
มาดิมาอืม คือแม่งเร็วอะ เฮ้ยแม่งแม่งรู้ทันว่ะ อืม โอ้โห คือเดี๋ยวนี้มันหลบมันหลบเก่งจังวะไอ้ท่าไม้ตายเราเนี่ยไม่เคยใช้ได้เลย อ้าว เฮ้ยผมว่าผมแพ้อีกแน่ๆเลยว่ะด่านเนี้ยแม่งยากว่ะเฮ้ยยากเกินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแม่งบล็อกได้หมดเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหโอ้โอ้เออ เฮ้ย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  แพ้อีกแล้วโอ้ย ยากจัง ก็ต้องขออภัยนะครับเพราะครั้งสุดท้ายอาจจะเป็นอันนี้อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ผมจะได้แคสเกมนะครับ เลยต้องเล่นจนพอก่อน มาเลยเอาสิเอาสิมายังไงผมก็ต้องแอบเล่นแหละมาสิเอาสิ เอาเลยมาเลยไหนดูดิ ลงลงขวาซ้ายหก เอา เอาเอ้ยเชี่ย ลงลงขวาซ้ายหกลงลงซ้ายขวาหกเออ ทำไมมันเล่นยากจังวะแชงซุงเออ ไงล่ะ วาง ลงมา ตาย เออ
Fatality.
ที่ผมบอกว่าอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ผมได้ cast เกมเพราะว่าผมจะไม่ได้เล่นคอมนี้อีกเลย แต่ยังไงก็ได้เล่นอยู่แล้วแหละไม่ต้องห่วง
Fight!
ชีวิตคี อุ้ยเอ้ยโอ้โหยโอ้โหยอุ้ย ลุยโอ้โห โอ้ยคินทาโร่แม่งโหดอ่ะ เอ้ยเอ้ย ทำไม อืมไป ไปโอเค หลบ โอ้ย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  นี่ไงใช้ได้สักทีโอ้โหร้องนาน โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย เชี่ยเกลียดท่ามันว่ะ ไม่โอ้โห
Finish
ที่ผมเล่นนานเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะไม่เพราะเพราะผมกากอะ โอ้ย
Kintaro wins.
โอ้ยทำไมเล่นยากจังวะ
Round one.
อันนี้ต้องเล่นแบบเอาจริงกับจังซะแล้วมา
Fight!
เฮ้ยเชี่ยแม่งไม่ใช้อ่ะ ทำไมกดไม่เคยจะได้เลย โอ้โหย หลบ โอ้โอ้ my god มาดิมาดิ โอ้ยโอ้ย เอ้ยอือ ไป ป๊าบ เรียบร้อย
Kabal wins.
แน่แน่แน่ทำเท่ทำเท่ Kabal มาเจอชาวคันแล้ว
Round one. Fight!
โอ้ยชิบอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยโอ้โหย ล่วงเลย
Bow to me.
เฮ้ย โอ้ โอ้ยงั้นต้องเล่นสูตรเดิมแล้วอ่ะเอานี่ไงเราสูตรนี้ไง โอ้โอ้ยชานี่มัน โอ้โหย อ่ะผมชนะมันด้วยอย่างนี้แหละเอ้ย เอ้ย ไปโอ้ ต้องเล่นสูตรต้องเล่นสูตรยิงอย่างเดียวแล้วอ่ะถึงจะชนะ Shao Kahn ได้ ได้เวลาเล่นสูตรยิงแล้วครับไม่งั้นไม่ โอ้ย
Shao Kahn wins.
มาเลย Shao Kahn เรารับมือแกได้เว้ยแล้วก็ชอบเอาผ้ามาปิดควยแม่งไม่ มาเลยมา
Fight!
เอ้ยเอ้ยอย่ามายุ่ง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 โอ้ย ก็อย่ามายุ่งได้ไหมวะ โอ้ย หลบ ไม่ต้องเลย เออ โหลบไปแค่นี้ไป โอ้ยไม่ไหวแล้วเอ้ย เอ้ยอยู่สักทีได้ไหมวะ เฮ้ยคราวนี้แม่งรู้แล้วว่ะแม่งรู้อะ ไม่ไหวว่ะยากเกินเอ้ยไป อย่ามายุ่งได้ไหมวะ โอ้ยทำไมคือผมหลบไม่ได้เลย ต้องเฮเยอร์ซาเลสจะได้ไวๆ
Kabal.
โอ้โหยากว่ะ ทำไมทำไมสู้กับ Shao Kahn เป็นเรื่องที่ยากมากเลยวะ อย่าให้แม่งง่ายง่ายกว่านี้ อย่าให้แม่งง่ายกว่านี้ เฮ้ยไปเลย โอ้ย หลบ โอ้ยมันเกลียดท่าปลาคอนมันว่ะ
Don't make me.
ไปเลย โอ้ย
Don't make me laugh. Finish him!
โอ้ย แม่งเอ้ยไม่ยากงี้วะ
Shao Kahn wins.
ใครจะล้มแม่งได้วะทำไมทำไมเวลาผม โอ้ยยากว่ะ
One. Fight!
อืม ยิงไปเลยนี่แหละสูตรปั๊มทำให้ตายอะไรเอ้ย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 ไงมันก็จะเลื่อนลบไปเรื่อยๆเว้ยยังไงเราก็ชนะอยู่แล้วเว้ยอย่างเงี้ยมันจะนอกจากมันจะบล็อกเดินมาเรื่อยๆแล้วมัน เอ้ยเอ้ย เอ้ย Shao Kahn ไปไป Shao Kahn อะไร เอ้ย ฟิชเชียลอะไรฟิชเชียลฟิชเชียลอะไร Shao Kahn เออ ตาย ได้ยังฮะ เออเออเออ ตาย เออตุ่มระเบิดเลย
Victory over Shao Kahn came with a heavy price.
หลังจาก ชนะชาวคานได้มันทำให้เป็นรางวัลที่ใหญ่มาก
Kabal's respirator was badly damaged, and if it was not repaired soon, he would surely die.
ตอนนี้ คาบาล รู้สึกแย่มากเขาไม่ สามารถซ่อมแซมเขาได้เขาอาจจะต้องตาย เขาเลย
Desperate, he tracked down Kano and forced from him the identity of the cyberneticist who developed Kano's eye laser.
กลับไปหาเค โนและขอให้เขา ช่วยอีกรอบหนึ่ง ทำให้เขามีถึง อะไรวะ
The good doctor was not easy to find, but he was more than eager to help,
หมอที่ ดี ไม่ใช่ที่จะหา ง่ายๆเพราะฉะนั้น
for a price.
เขาทำไอ้นี่
Now Kabal is rebuilt.
ตอนนี้ ด็อกคาบาล ได้ถูกสร้างอีกรอบ
He is better than he was before,
หนึ่ง เขาดีกว่านั้น แข็งแรงกว่านั้น
stronger, faster.
วิ่งเร็วกว่านั้น
He will need to be in order to repay his debt.
และเขา ต้องมี เขาต้องจัดการ ที่เขาต้องจัดการอ๋อคือต้องไปจัดการคนที่แบบแค้นเออ โอเคก็ขอจบกับ Mortal Kombat แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับโอเคครับอยากให้ผมทำตัวอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับโอเคครับเจอกันพอหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ